สวัสดีครับ วันนี้มานำเสนอนะครับผมเป็น Honda freed นะครับ รถครอบครัว 7 ที่นั่งขนาดเล็กนะครับ ต้องบอกเลย Honda freed นี่เป็นรถที่นิยมที่สุดของ Honda อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ตัวรถสวยเลยนะครับ
กลุ่มครอบครัวผู้ปกครองส่วนใหญ่
จุดเด่นของรถรุ่นนี้ก็คือประตูสไลด์ไฟฟ้าสองข้างนะครับ ขึ้นลงสะดวกสบายนะครับ ล้อใหม่ยางใหม่นะครับ จัดทรงให้สวยๆเลยครับ สีสันเต็มครับ
นี่คือโรคระบาดทำให้โรคระบาดเข้าโรงพยาบาลในห้อง นี่นะ
ตัวถังไม่มีชนหนักนะครับ ไม่เคยติดแก๊ส
ง่ายสบายใจคุ้มคุ้มครองเหมาจ่ายสูงสุด 5 ล้านบาทต่อครั้ง ไม่จำกัดจำนวนครั้ง ง่ายเข้ารักษาตัวในห้องเดี่ยวมาตรฐานทุกโรงพยาบาลชั้นนำสบายใจจ่ายแค่เบี้ยสบายๆไม่ต้องกังวล
เบาะหลังพับได้นะครับผมเป็น7ที่นั่ง รวมๆคือพร้อมใช้เลยนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วครับ ผมเก็บงานให้แล้วครับ ลองมาดูภายในกันนะ ภายในก็เป็นเบาะกำมะหยี่เดิมๆโรงงานนะครับผมไม่แตกขาดนะครับ ยังสวยสะอาดอยู่ครับ
กรุงเทพมหาวิทยาลัยกรุงเทพเปิดเผยผลสำรวจความเห็นประชาชนผู้ปกครองพร้อมไหมกับการเปิดเรียนออนไซต์เต็มรูปแบบ
ผ้าหลังคาสวย เบาะหลังนี่ไม่ค่อยได้ใช้เลยนะครับเจ้าของเดิมยังสวยสะอาดมากครับ
โดยเก็บข้อมูลจากห้องดูงานนักเรียนโดยได้รับคณะกรรมการโรงเรียนมัธยมศึกษาตอนปลายทั่วประเทศจำนวน 1,018 คนระหว่างวันที่
ระบบไฟฟ้าใช้ได้ครบนะครับ
พฤษภาคมที่ผ่านมาพบว่าผู้ปกครองส่วนใหญ่ 88.1% อยากให้บุตรหลานไปเรียนที่โรงเรียน
พวงมาลัยแอร์แบ็ก
โดยที่ 93.9% ให้เหตุผลว่าเด็กได้มีความรู้และมีคุณภาพดีกว่าการเรียนออนไลน์
วิทยุจอ2ดิน แอร์ออโต้ แต่งประตูสวยครับ
79.5% ให้เหตุผลว่าเด็กจะได้พบปะเพื่อน
ระบบไฟฟ้าคันนี้ใช้ได้ครบทุกจุดนะครับ
มีกิจกรรมการเรียนรู้ร่วมกัน และ 84.1% ให้เหตุผลว่าเรียนออนไลน์เด็กไม่มีสมาธิในการเรียนโดย
ประตูใช้งานได้ปกตินะครับ หลังคาสวยนะครับ บางๆเลยครับ มาดูห้องเครื่องกันนะครับ ตัวถังเดิมนะครับ ไม่มีชนหนัก ครับ มีเก็บสีมาบ้างนะครับ บางชิ้น เครื่องยนต์ก็ปกตินะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหล Honda freed คันนี้ตัวรถเป็นปี 12 นะครับ เป็นตัว E นะครับ ราคาเปิดไว้ที่ 449,000 บาท สำหรับลูกค้าท่านใดมีเครดิตฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ จัดได้เต็มนะครับ ฟรีดาวน์เลย
ทำความเข้าใจ
สายครอบครัวไม่ควรพลาดครับผม เนี่ยประตูใช้ได้ครบนะครับ ไฟฟ้าใช้งานได้ปกติ นะครับสำหรับรุ่นนี้ใครสนใจก็ดูรถได้ที่เต็นท์จิรเดชรถบ้านนะครับ ศูนย์รวมรถยนต์ธนโชติ1112 ซอยบรมราชชนนี 99 นะครับ หรือโทรนะครับ 0924604256 ใครหารถครอบครัวขนาดเล็กไว้ใช้งานไม่ผิดหวังนะครับ เครื่อง 1,500 เหมาะกับช่วงยุคน้ำมันแพงครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ